We come with expectation. We're waiting here for you. Waiting here for you.
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เราก็มาถึงวันที่ 17 เย้ ในหัวข้ออะไรคะ ลาก่อน
การกล่าวโทษ
ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อ 1-4 ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษในคนที่อยู่ในพระคริสต์ เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ท่านพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย เพราะว่าสิ่งซึ่งธรรมบัญญัติทำไม่ได้ เพราะเนื้อหนังทำให้มันอ่อนกำลังไปนั้น พระเจ้าได้ทรงทำแล้ว โดยพระองค์ ใช้พระบุตรของพระองค์เองมาในสภาพเหมือนเนื้อหนังที่บาป และเพื่อไถ่บาปพระบุตรในเนื้อหนังจึงได้ทรงลงโทษบาป เพื่อความชอบธรรมของธรรมบัญญัติจะได้สำเร็จในตัวเราผู้ไม่ดำเนินตามเนื้อหนังแต่ตามพระวิญญาณ การที่เรายอมรับว่าพระเยซูคริสต์ได้มาประสูติมีชีวิตอยู่ สิ้นพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์แล้วนั้น คือการเห็นพ้องกับพระเจ้า ความบาปของคุณได้รับการยกโทษแล้วค่ะ คุณไม่มีความผิดอีกต่อไป สิ่งที่ล่วงไปแล้วก็ถือว่าได้ล่วงไปแล้วค่ะ พระเยซูทรงแบกรับความบาปและความอับอายของคุณด้วยชีวิตอันปราศจากความบาปของพระองค์ และทรงจ่ายราคาของบาปนั้นเต็มจำนวน พระองค์ทรงทำสำเร็จแล้ว เมื่อมารกล่าวโทษคุณ ให้คุณบอกมันถึงสิ่งที่พระผู้ไถ่ได้ทรงกระทำ และพูดว่า ลาก่อนการกล่าวโทษ ฉันเป็นอิสระแล้ว พระคัมภีร์บอกเราว่า ตะวันออกไกลจากตะวันตกเท่าไร พระองค์ทรงปลดการละเมิดให้ไปไกลจากเราเท่านั้นค่ะ ลองคิดดูนะคะ ไกลแค่ไหนการให้อภัยของพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ พระองค์ไม่ได้ทรงจดจำความบาปของคุณอีกต่อไปค่ะ นั่นไม่ได้หมายความว่าพระองค์ไม่รู้ว่าคุณทำบาปนะคะ แต่หมายความว่าถึงพระองค์จะรู้ว่าคุณมีบาปผิดมากสักแค่ไหนก็ตาม พระองค์ไม่ได้ถือโทษคุณเพราะความบาปนั้นค่ะ และจะไม่ใช้บาปนั้นเพื่อการลงโทษคุณอีกต่อไปค่ะ พระเยซูถูกลงโทษเพื่อบาปของเราแล้ว การลงโทษก็จะไม่มีอีกต่อไป นี่คือเหตุผลว่าทำไมของขวัญจากพระเจ้าจึงถูกเรียกว่าพระคุณอันยิ่งใหญ่ เรามาฟังบทกลอนเพราะๆกันนะคะ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์ไถ่บาปฉัน อัศจรรย์ความรักอันมากหลาย พระองค์จ่ายแทนหนี้บาปด้วยพระกาย ให้ฉันได้เป็นคนใหม่ในทุกวัน ชื่อถูกจดในหนังสือแห่งชีวิต ด้วยโลหิตและพระคุณช่วยไถ่ฉัน มารซาตานไม่สามารถคุกคามพลัน แสนสุขสันต์ได้เป็นไทยไร้ราคี จึงบอกลาคำกล่าวโทษได้หมดจด คำพูดปดของซาตานไม่มีผล ทรงสัญญาจึงมั่นใจในกมล ว่าได้พ้นจากบ่วงมารพลานชีวัน ในวันนั้นจะได้พบพระเยซู ร่วมกับผู้เชื่อในแผ่นดินสวรรค์ จะคอยท่าโดยซาบซึ้งใจทุกวัน ชีวิตฉันอยู่เพื่อตอบแทนพระคุณ เรามาร่วมใจอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระองค์ทรงชำระค่าจ้างของความบาปของลูกหมดแล้ว และลูกเชื่ออย่างนั้น ลูกจะขอเดินอยู่ในชัยชนะที่พระองค์ทรงมอบให้ลูก ลูกขอประกาศต่อหน้าศัตรูของลูกว่า ลูกเป็นอิสระแล้ว ขอโปรดให้ชีวิตของลูกเป็นชีวิตแห่งการขอบพระคุณและการสรรเสริญ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
Waiting here for you with our hands lifted high in praise.